ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 ขอคนละ 1 ไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ดายเออร์ไม่อยู่ในแผนของสเปอร์ ยุคกุนซือแอน พอสเตโกคู จึงถูกปล่อยตัวในตลาดหน้าหนาว ให้บาเยิร์นมิวนิกยืมใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ พร้อมมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีก 1 ปี นับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมเสือใต้ ไดเออร์ลงเล่นไปแล้ว 6 นัด ซึ่งรวมถึงการเป็นตัวจริง 4 นัด โดยนัดล่าสุดช่วยทีมกลับมาชนะอีกครั้งในเกมเชือดไลป์ซิก 2-1 หลังก่อนหน้านี้แพ้ 3 นัดติดจากทุกรายการ The Athletic สื่อดังรายงานว่า ไดเออร์ลงเล่นตามเงื่อนไขในสัญญา ทำให้สัญญายืมตัวในตอนแรก กลายเป็นสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้เงื่อนไขถูกใช้แล้ว ซึ่งทำให้แข้งวัย 30 ปี ได้อยู่กับบาเยิร์นจนถึงมิถุนายนปี 2025 เลยทีเดียว